20 ข้อแห่งความสำเร็จ 1. ฝันต้องยิ่งใหญ่ 2. เป้าหมายต้องเด่นชัด 3. ฝึกหัดให้ชำนาญ 4. กระทำการอย่างมุ่งมั่น 5. มนุษยสัมพันธ์ต้องดีเยี่ยม 6. เต็มเปี่ยมด้วยกำลังใจ 7. ใช้คนตามความสามารถ 8. ฉลาดในการแก้ปัญหา 9. มีความปรารถนาที่อยากจะสำเร็จ 10. จะศึกษาทุกกลเม็ดทุกหลักสูตรที่เขามี 11. หนักแน่น 12. มั่นคง 13. ไม่หูเบา 14. ไม่เจ้าอารมณ์ 15. ไม่ข่มพวกพ้อง 16. ไม่จองเวร 17. ไม่เห็นแก่ตัว 18. ไม่กลัวเหนื่อย 19. ไม่เฉื่อยชา 20. ซ่าทุกหยด ขอให้ทุกท่านฟังทุกเช้าและก่อนเข้านอนเพื่อเติมเต็มกำลังใจและสร้างจินตนาการให้กับตัวเราเอง ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วพบกันที่วันละ 20,000 กับมาสเตอร์ป้อมเน็ตเวิร์กสวัสดีครับ